สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ช่วงปลายเดือนมกราคมก็ถือได้ว่างานของฝั่งมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยเริ่มทยอยเตรียมที่จะจัดงานเปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องแล้วครับ ซึ่งข่าวที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เป็นข่าวของแบรนด์ Keeway เขาเตรียมที่จะเปิดตัวรถ scooter รุ่นใหม่ซึ่งเป็นรุ่นที่ 2 ต่อจาก Versilia ไม่นับรวม GT 270 ที่ถือเป็น Sport AT Premium ในกลุ่มของ Big Scooter ทั้งที่ Versilia 150 เพิ่งมีอายุไม่ถึง 1 ปีเท่านั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการรุกตลาดในฝั่งของรถกลุ่ม scooter อย่างต่อเนื่องเลย รถรุ่นใหม่คันนี้จะมีชื่อว่า Keeway Victoria แล้วก็จะมากับธีมสไตล์คลาสสิกย้อนยุค 60 ขณะที่ตัว Versilia ครับ เขาจะออกไปในทางรถสไตล์โมเดิร์น และถ้าเกิดเราดูจากภาพ teaser ที่เห็นอยู่นี้ครับ นอกจากชื่อรุ่น Keeway Victoria แล้ว ก็จะมาพร้อมกับสโลแกน Back to 60 มีรายละเอียดที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นรูปทรงแบบหกเหลี่ยม แล้วก็ใช้ไฟเป็นแบบ LED นอกจากนี้ครับตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นทรงกลม จะแตกต่างจาก Versilia ที่ใช้ทรงรูปแบบใบไม้ ขณะที่เรื่องของขุมกำลังครับ ยังไม่มีการเปิดเผยรหัสออกมา แต่ส่วนตัวทางทีมงานเรามองว่าก็น่าจะใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัว Versilia 150 ที่จะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียวพิกัด 150 ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ 2 วาล์ว โดยเบื้องต้นครับผมได้ทำ Full Review ของ Versilia 150 ไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้ รายละเอียดอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ครับ เราคงต้องมารอลุ้นรอดูกันในวันเปิดตัวว่า Keeway Victoria คันนี้ จะมีหน้าตาออกมาเป็นเช่นไร สเปค ออปชั่นจะให้มาเป็นแบบไหน ยังไงก็รอติดตามได้เลยครับ ทาง MotoRival ของเรา เพราะว่า Victoria จะมีการเปิดตัวในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนครับ ติดตามที่ Channel MotoRival ของเรา แล้วก็ตัว facebook.com/motorival กันไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ